ขยันแท้เนาะต้องขยันครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นจันทบุรีแล้ววันนี้ พอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็ ขึ้นขึ้นรถไม่พอเราต้องขึ้นคนด้วย
ฟอร์ดดูออเดอร์ดีๆนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อได้ได้สอง
ดูดูตรงลังอ่ะ
โอเค ส่งออสเตรเลียบ่จ้า
ขอค่าตั๋วครับค่าตั๋ว
เอ่อขอค่าตั๋วครับเดี๋ยวผมไปส่งเองเลย ไปเที่ยวด้วย มาเด้อครับมาเด้อ ทุกคนเชื่อไหมว่าสามวันเนี้ย ผมได้เท่าไหร่บ้างนะ ห้าร้อยยังถึงไหมไม่ถึง
สี่ร้อยไปลาย
สี่ร้อยปลายๆครับยังไม่ถึงห้าร้อย แต่อยากให้มันถึงอ่ะถ้าสมมติว่าไลฟ์นี้แล้วมันโอ้คนดูเยอะมากเลย
ด้วย
พี่แทนคนดูสามร้อย
ว้า
ห้าเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบ คนดูเยอะมากเลยนะ แล้วจะบอกว่าผมทำสติกเกอร์มาใหม่ เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
โอ้
สติกเกอร์ทุกอย่างมีมูลค่านะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะแพ็คแล้วไปส่งกันมีเวลาเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าหมูจะพอหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเราส่งวันต่อวัน ถามได้นะครับถือว่าไลฟ์ไปด้วยคุยไปด้วยได้อุ้ยคนดูเยอะจังเลยดีใจ อยากมีคนดูสักหนึ่งพันนะครับเออ
เออ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ นำแสงสว่าง นำชัยสวัสดีครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นี่สติกเกอร์ผม คอนเซปต์นะครับขอแค่สีเขียวพอนะครับ
เออ
ขอแค่สีเขียวพอเพราะว่าสีเขียวเหนียวซับนี่
เหนียวซับนี่
สติกเกอร์ thank you นะครับนี่แบบนี้เลย เราจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วผมแพ็คให้สวยแบบนี้ทุกกล่องเลยนะถ้าสมมุติว่าไปถึงลูกค้านะครับถ้าเป็นกล่องบุบหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเพราะว่า ขนส่งแล้วครับนี่ผมแพ็คให้สวยแบบนี้เลยนะ ค่าส่งเท่าไหร่ครับ ค่าเดินทางเหรอครับค่าเดินทางแค่สองเก้าครับใช่ไหม
สามเก้า
เอาสามเก้าครับสามเก้า สามเก้าครับเพราะว่าค่าส่งแบบ ไม่ไหวเลยอ่วมเลยใช่ครับอ่วมมากเพราะว่าผมไปส่งผมแต่ก่อนปกติคนอื่นเขาคิดห้าสิบเนาะ
อ่วมนะ ล่าสุดโคตรอ่วมเลย เออ
เออแต่ผมคิดสามเก้าครับเพราะว่าเอาราคาทุนเลยแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าไปส่งอ่ะบางทีอ่ะขนส่งที่มันไกลใช่ไหมมันก็คิดเพิ่มแต่ผมก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะผมเอาแค่นี้ เก่งขยันรวยๆนะคะคนเก่งขอบคุณมากครับเฮ้ยเดี๋ยวเอามาตั้งตรงนี้ดีกว่าอันนั้นเสร็จแล้ว มาตั้งตรงนี้ดีกว่า ขอให้ไอ้ลืม สั่งหนึ่งแพ็คไม่คุ้มนะครับสั่งสองแพ็คไปเลย
เออ
เออ พี่แพรรี่ไลฟ์ขายทุเรียนในตอตอตอนนี้ค่ะ อ๋ออุ้ยคนดูพี่แพรรี่เยอะ คนดูพี่แพรรี่เยอะมาก ใน TikTok อะ เดี๋ยวผมขอขายหมูก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมจะขึ้นก็เอยจะขึ้นไปนู่นแล้วเดี๋ยวไม่ได้ขายแล้วมันจะผมขอไลฟ์ชนวันหนึ่งนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะจะขึ้น ไปประกวดร้องเพลงเลยค่ะ ผมได้แค่แบบเท่านี้แหละครับ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับประมาณว่าเดี๋ยวมันพอไปถึงปุ๊บผมตื่นเวทีไม่กล้าหรอกเมื่อวานผมขึ้นไปก็สั่นจน
แต่อาจจะมี
กันกันก็ให้อยู่นี่
อะไรนะ
อาจจะมีซิงเกิลส่วนตัวใช่ไหม
เออแต่อาจจะมีซิงเกิลส่วนตัวครับอาจจะมี
เอ อ
cover เพลงเฮ้ยคนดูห้าร้อยอ่ะ
นี่ ว้าเยอะดิ
เยอะอะ เยอะมาก ปกติเพจนี่เยอะสุดเลยดิ
จริง
เยอะสุดเลย สองแพ็ค
ขอให้อ้ายลืมลืมเจ้าได้บ่
ขอให้ปังๆนะครับขายเท่าไหร่จ้าขอราคาหน่อยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่า นี่โชว์ขนาดหน่อยโชว์ขนาดหน่อยนี
นี่
่
แล้วเราเพิ่มขนาดถุงด้วยนะ
อ่า
ถุงใหญ่กว่าเดิม
อันนี้ไม่เพิ่มแล้วนะเพิ่มได้ขนาดถุง
เพิ่มแค่ขนาดถุง
แล้วถุงมันแข็งแรงขึ้นนะ
โอเค
ตรงเนี้ยกว่าจะหาแต่ละอย่างได้ลงตัว
ใช่ อุ้ย พูดถึงนะถุงอ่ะไม่ถูกนะ
ใช่
สามร้อย
สามร้อย ตก สามร้อยกับร้อยเอ้ยสามร้อยสามร้อยสองบาทอ่ะ
ถุงอ่ะสามร้อยบาทอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ ไอเดี๋ยวหารกัน
ตกเท่าไหร่
เดี๋ยว ไม่ได้ถุงละสามบาท หารก่อนนิดหนึ่ง
ลองหาดูสิ เงินทองไหลมาเทมาสาธุครับ เท่าไหร่
เออถุงละสามบาท
โอ้โหแพงนะ
แค่สงสัยเปล่าถุงละสามบาท
สองแพ็คค่ะเออสนใจทักแชทสนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับ
เออ
ทักแชทเพจได้เลยนะครับสั่งยังไงคะทักแชทเพจที่ผมไลฟ์ไลฟ์สดได้เลยครับเพจเพจนี้เลยครับ สั่งเพจนี้เลยนะ
ไอบินยังไม่ว่าครับไอบินแพ็คหมูอยู่
ใช่ครับยังยังไม่แต่ว่าทักไปก่อนครับแต่ว่ายังไม่ตอบนะเพราะว่าผมกำลังแพ็คหมูอยู่ครับ ทักเพจน้องเลยขอบคุณมากครับพี่ที่ตอบให้ผม จะแหลมหายเป็นใครอะ
พนักงานป่วย
เพื่อนป่วยครับเพื่อนป่วย อัปเดตยอดขายเรื่อยๆนะสี่ร้อยแปดสิบครับ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบ วันนี้อยากได้สักห้าร้อยอ่ะมันจะถึงไหม
จริงจริง
ทุกคนไม่ต้องตีกำไรนะว่าผมได้เท่าไหร่ไม่ต้องเอาร้อยสี่สิบเก้าไปคูณนะว่ามันได้เท่าไหร่ทุกคน ค่านู่นค่านี่อ่วมเหมือนกัน ค่าหมูค่าต้นทุนทุกคนอย่าลืมนะสมุยส่งกี่วันคะประมาณ สามถึงห้าวัน
สมุย
ไม่ถึงหรอกเพราะว่าเราส่ง
ไม่ สมุยมันขึ้น ไม่พื้นที่ที่ไหนวะสมุย
แฟลช สมุยภาคใต้
ไม่เป็นเป็นพื้นที่
ใช่ไหม สมุยภาคอะไร
ใต้ใต้
ปากใต้ใต้
<laughs> โปรแต่งงานเท่าไหร่ คะโปรแต่งงานร้อยสี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมครับ
ส่งฟรี
สิบแพ็คส่งฟรีสิบแพ็คส่งฟรี โปรแต่งงานได้กี่ออเดอร์แล้วครับประมาณสี่ร้อยแปดสิบแล้วครับเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าอยากให้แต่งเร็วๆก็รีบช่วยกันครับ ผมยังจ้างพนักงานเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ผมไม่ได้ขายได้เยอะขนาดนั้นแล้วถ้าสมมติว่าผมต้องมีค่าพนักงานค่าแพ็คค่าอะไรเออถ้าถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมผมถึงต้องมาแพ็คเองเนาะก็คือเราเราไม่มีเงินจ้างพนักงานเยอะขนาดนั้นครับผมเลยใช้ระบบแบบให้เพื่อนช่วยอะไรอย่างนี้ถ้าเราจ้างมันก็จะหมดเยอะไหนจะค่าแรงค่าอะไรเงี้ยเราต้องรับผิดชอบเยอะครับก็เลยอ่ะช่วยกันทำเองดีกว่าแบบนี้แหละโอเคแล้วเดี๋ยวให้มันเจริญเติบโตกว่านี้หน่อย เพราะว่าที่ผมขายได้ขนาดนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ไม่ได้น้อยเลยนะครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆฟอร์ดอยู่
ค่อยๆขยับ
อะไรคะลูก อยู่ไทยครับ ใช่ไหม ทักแชทเพจคือการส่งข้อความในช่องส่งข้อความหน้าเพจเลยครับใช่นี่มีคนทักมาแล้วมีคนทักมาแล้ว น่ารักมาก พี่วันชัยเออลืมบอกนะครับสามแพ็คค่ะน้องฟอร์ดขอบคุณมากครับพี่อ้อนส่ง
โอ อ่า
ทักแชทเพจได้เลยนะครับ เออขอบคุณพี่วันชัยด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ในการเอาหมูไปให้คุณครูที่โรงเรียนวันนี้ครับ
เอ อครูครูก็น่ารักเลย
อืมน่ารักมาก ครูน่ารักมาก รอให้อ้ายลืม ขายข้าวด้วยนะได้เลยครับได้เลย สนใจสนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับนี่ผมส่งให้แบบนี้เลยนะติดเทปหลายรอบมากเพราะว่ากลัวมันมีปัญหานี่ นี่เลย นี่นะเราใส่หนังสือพิมพ์ด้วยแล้วก็ใส่กันกระแทกไปด้วยแบบนี้เลย วันนี้หมูมาถึงแล้วค่ะอุ้ยรีบทานเลยนะครับรีบทานเลยแล้วรีวิวให้ผมหน่อยว่าเป็นไงบ้างแซ่บไหม อยากรู้ครับ
ก็
น้องฟอร์ดไปจันทร์เมื่อไหร่ครับไปวันนี้แหละครับไปวันนี้แหละ ไปตอนตอนเย็นครับเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยละ ทำเองดีสุดจะได้มีเงินเก็บใช่ครับ ไม่ร้อน
พัดลมไม่ได้มีแต่
อืม ร้อนจนแสบตา ไปเรื่อยๆกันทุกคนแต่ว่าแท็กไปเมามอยกันได้เอ้ยมีคนส่งมาว่าโปรงานแต่งครับพี่ออนครับ
เออ
สามแพ็คค่ะโอ้โห
หลักสูตรของคลาส
สามแพ็ค อร่อยจริงกินเมื่อเช้าจ้าอุ้ยขอบคุณมากครับพี่นิตยาอร่อยค่ะ
อ่า ใคร
อันนี้รอบที่สอง
ฟอร์ดบอกวิธีการทอดหน่อย ว่าทอดยังไงให้มันแบบ
วิ วิธีการทอดนะครับบอกเลยว่าเราไม่ต้องทอดให้มันแบบถ้าอะแล้วแต่คนดีกว่าถ้าทอดที่แบบกระทะไร้น้ำมันอ่ะแบบกรอบๆไปเลยครับอร่อยแต่ถ้าเป็นทอดที่แบบใช้น้ำมันอ่ะไม่ต้องทอดนานนะครับเพราะมันจะแข็งเราทอดแบบนุ่มๆพอมันจะมีความจุยซี่จุยซี่ของมันอยู่แล้ว
ชุ่มฉ่ำ ใช่
ขอให้เงินเข้าจนล้นบัญชีสาธุขอให้แบบไม่มีที่เก็บเงินไปเลย
ใครที่เป็นสาย drink นี่แนะนำเลยครับสาย drink นี่
ทำไมอ่ะ
แค่แกะแล้วทอดก็เดียวอ่ะกินกับแก้ม
อ๋อเออ
drink อ่ะคืออร่อยจัด
จริงจริง พี่แพรรี่รอแล้วจ้าฝนตกหรือเปล่าไม่ตกเลยครับไม่ตกเลย
มีลูกค้าบอกนะ
อะไรนะ
ลูกค้าบอกว่าอะไรยังไม่ได้กินเลยแฟนเอาไปแกะแก้มเหล้าหมดแล้ว
เออ แอปที่ดีที่สุดคือตอนนี้ก็คือ Facebook ครับเราจะรัก Facebook ตลอดไป
TikTok เรื่องวันละ
ใช่ TikTok เริ่มงองแง TikTok งองแง
ฟอร์ดรับหน่อย
เอ้า ติดตามลูกตลอดแต่ยังไม่เคยสั่งต้องคอยสิ้นเดือนได้ครับเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวผมจะมาอีกเออว่ะใช่อันนี้มันเพิ่งต้นเดือนเองเนาะ
ได้ครับผม ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออว่ะสิ้นเดือนเงินเดือนออก
ฟอร์ดต้องบอกถึงฟอร์ดไม่อยู่ก็มีเพื่อนๆแบบว่าดูแล
ใช่ถ้าผมไม่อยู่ก็เพื่อนๆยังคอยรับออเดอร์อยู่นะครับแต่ว่าแบบ มันจะไม่ได้เยอะมากอ่ะทุกคนทุกคนต้องมาช่วยกันซื้อตอนนี้เลยให้มันแบบตอนนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าแม่อ้อยได้รับของจะรีวิวให้ดูครับลูกฟอร์ดขอบคุณมากครับสั่งได้ทางไหนครับน้องฟอร์ดสั่งได้ทางเพจเลยครับกดทักแชทเพจได้เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอ้าวพี่เขตมานี่หว่า
ได้ เออ
มามาพี่มา
อ๋อทำไม
แพ็คหมูแพ็คหมู
มีมีคุณครูรับงานพาร์ทไทม์ไหมเนี่ย วิ่งงานวิ่งงาน
ที่งานเฮ้ย เอาพี่เขตมาด้วยอะไร
มา
อุ้ยมาด้วยยูนเดี๋ยวแทน
วันนี้จะพาไปส่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ ยพาทามพาทามอ้อมหรอกไม่ต้องอ้อมหรอก
น่ารักอ่ะ
เออ
อะไรนะ
คุณครูโรงเรียนสาธิ
คุณครู
ต
ไออะไรอยู่เหรอ
โรงเรียนสาธิตไลฟ์สดไลฟ์สดพี่
สวัสดีครับ
พูดได้เลยมีอะไรพูดได้เลย
ขายหมูให้หน่อยค่ะขายหมูให้หน่อย รีวิวหมูให้หน่อยค่ะ
แซวได้ปกติพี่เขต
อุ้ยทำไมพนักงานคนนี้เป็น
ป่วยเพื่อป่วยเอ้ยแหละมันอันนี้มันตื่นแต่เช้า
พี่ใช้พลังงานมันคนอะไรอันตรายที่หมายเลย
ขอให้ขายดิบขายดีนะครับหมู
ไม่รู้อะ
เออก็ดิบอยู่ใช่ไหมยังไม่ทอด
อืมใช่ใช่
นะขายดิบถูกด้วย
คนละดิบเลย
รอสั่งค่ะลูกอ่ะคนละดิบ
อืม
ดิบมาละมาเมาดิบมาละมาเมาดิบมาละมาเมาดิบดิบดิบ
นี่ไม่ได้ฟังนานแล้วอะ
เอาเพลงนี้เหรอ รอสั่ง พี่เบลรอหมูถึงแล้วจะรีวิวให้นะครับขอบคุณมากครับ น่ารักที่สุดเลย มามามาเมาริบ
แย่ไอ้ชายผม ไอ้ชายผมพี่ชาย
พี่เขตไปสอนแต่เช้าเลยเหรอ
ได้
อุ้ยดีว่ะ
แกขยันนะแกตื่นโทรตื่นเช้าหรืออะไรเลย
ตื่นเช้า
อืมแล้วแกมาให้เพื่อนเราส่งกูส่งอะไรอีกงานทำงานอะไรนี้
เออ
น่ารักใช่
นั่นแหละ แกโสดปะ
ฮะ
แกโสดปะ
โซโซโซ
อ่ะทุกคนพี่เขตเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช
อ๋อ
่
พี่ถ้าตกใจเลย
คิดว่ามีคนสั่งห้าพันบาท
อ๋อ
มันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้มันเป็นแค่ไอ้เขาเรียกว่าโปรโมชั่นของแอปธนาคาร
เออ
อันนี้กี่ป่ะเนี่ย อ๋อยังไม่กี่
นี่นี่อยู่นี่ฟอร์ด
หกแพ็ค หกแพ็คนะครับคุณ ณัฐอร คุณณัฐอรนะครับนี่คุณณัฐอรนะสรุปยอดด้วยนะคะมีคนบอกหน่อย ได้เลยครับเดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวจัดการให้ หกแพ็คนะครับคุณณัฐอรนะครับผมยาวเร็วเนาะ ก็จะได้มัดใจเธออยู่ไง
อืม
เออ
ว่า
หัวไวอ่ะ
ยี่ ใครจะไว้เท่าไอเทน
อืม
เห็นพูดได้ทั้งวันอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
เดียวอ่ะ
โอ้โหอันนี้ชมหรือยังไงผมจุดแปลกแปลก
เราจะว่า
พูดมากแกจะบอกว่าพูดมากพูดได้ทั้งวัน
เออ
สอง เดี๋ยวนับนับไปลืม เฮ้ยโอคิดว่าแหลม สามคุณณัฐอรนะครับหกแพ็คครับ
น่าแค่แค่ตายตัว กินเดียวเดียวรับหมด
ก็เมื่อวานมานานถึงไม่ลอง
สี
เออ่ เออผมแจ้งมันเลยเมื่อคืน ยังไม่ตื่นเลย
เดี๋ยวผมก็ไป
เออผมพี่แหละผมพี่บอกบอกแล้วพี่สบายใจได้
ห้า ตอนแรกได้ยินเสียงคนตื่นมาแพ็คหมูเอ๊ะทำไมเงียบเร็วจัง จันแหลมไม่สบาย ห้าแพ็คละเลขหนึ่ง หกคุณณัฐอรนะครับ สั่งสองแพ็คค่ะอุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทักแชทเพจได้เลยนะครับอุ้ยพี่มิ้งก็ทักมาแล้วเนี่ย
เดินด้วยนะคุณ
น่ารักมาก
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไปตอบนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปตอบนะครับ
ให้พี่ดูก่อนนะโอเค เออต้องสั่งได้
พอดีเลยปกติเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งของเนาะแทนเนาะ
วันนี้มีรถยนต์นะครับ
วันนี้มีรถยนต์
มีใครสนับสนุนพ่วงซาเล้งก็บอกได้นะครับเรามีดีน้ำเงินจอดรออยู่เราพร้อมต่อพ่วง
คนไทยให้เยอะๆเลย
<laughs> ทุกคน
ลำบาก
ใครอยากสนับสนุนซาเล้งพวกผมเออว่ะ
พ่วง
ไปเอาซาเล้งที่บ้านมาไหม
เออเออทำคอนเทนต์อะแบบขับไป
เออขับไปส่งของเนาะ
ขับส่ง ขับไปตั้งแคมป์ไปเป็นแก๊งลงพาลง
เออว่ะเดี๋ยวไปเอาซาเล้งพ่อมาดีกว่า เราทำสัตว์ไอคอนเทนต์นี้ไหม ขับรถเกี่ยวไปส่ง
ว่ามันหมดค่าหมูประมาณ ประมาณสามรอบอะหมดค่าหมู
ทำไมวะมันช้าเหรอ
นะ ค่าค่าน้ำมัน
เออว่ะ โอ้ย
ใช่คิดด้วยใช่
คืนนี้ขึ้นรถกี่ทุ่มคะ
ใช่อาคิดด้วยครับพี่ เผื่อของเสียหาย
ฟอร์ดส่งเอาของนั้นมาให้หน่อย
ไหนอ่ะ
นู่นอะตรงขวดน้ำอะ
อ๋อ
จะแปะออเดอร์ให้
สั่งไปแล้วสี่แพ็คโอนเงินเข้าโอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
แจ้งเรื่องบัญชีด้วย
หืม
บัญชี
หืม
บางคนยังถามอยู่ไง
อ๋อบัญชีเป็นของแทนนะครับผม เพราะว่าของผมเดี๋ยวมันโดนภาษีเยอะ
เดี๋ยวพวกเราต้องไปเข้าสมกรนะทุกคน
ใช่ครับ
ต้องเดินมาตรงๆแล้วเออใครมีความรู้แนะนำก็ได้
เออไม่ไม่พี่เดือนส่งคนดูแลภาษีมาให้อยู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นเปิดให้
เดี๋ยวไปปรึกษาพี่แพรรี่ก่อน
ต้องแบบจริงจังกับมันแล้วครับเพราะว่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ สั่งห้าแพ็คครับโอ้ยพี่ยงยุทธ
ขอบคุณครั
เฮ้ยพี่ยงยุทธพี่ยงยุทธพี่ยงยุทธ
บ ไอที่ประกาศข่าวช่องสามอ่ะ
ไม่ใช่คนละยุทธ
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นสอนแล้ว
อ๋ออ๋อโทษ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 
ว่าง ว่างไงที่ฟอร์ดครับแม่แม่แป้ง ครับผม กำลังแพ็คของอยู่เลยครับ ร้อนจังเนาะ พี่เพจร้อนไหม
ร้อนมากร้อนมาก
แพ็คเท่าไหร่ จ่ายปลายทางได้ไหมยังไม่มีปลายทางเลยครับถ้าจ่ายปลายทางถ้าส่งมาคืนหมูผมเสียเลยนะ จ่ายไม่ได้เลยปลายทางไม่ได้เลยครับยังไม่มีนะตอนนี้เดี๋ยวให้ระบบดีกว่านี้ก่อนค่อยจัดแล้วกัน
จ้า อันนี้กำลังแง่แงะทีละก้าวไปครับผม
ใช่ครับไปทีละเก้าครับเอ้ยอันนี้สามแพ็คใช่ไหมนุ่น
ไหน
ถูกแล้ว
สามหรือสอง
สาม
อันนั้นใครแพ็คอะ